สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้อยู่กับช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง อ่าครับ มื้อนี้หนุ่มออฟฟิศพามาเลาะทงเลาะทายอีกแล้วนะครับพี่น้อง วันหยุดเนาะก็มาเบิ่งไร่เบิ่งนาเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ พ่อเฒ่านะครับมา สูบน้ำนะครับ สูบน้ำใส่นาเนาะนะครับ อ่า สูบมาจากห้วยครับ น้ำห้วยปีนี้นะครับ คนเฮ็ดนาปรังหลายนะครับ คนเฮ็ดนาปรังหลายนะครับ น้ำห้วยบกไวบักคักพี่น้องอ่า นี่นะครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เขาไร่ใต้ล่างนี่จะเป็นข้าวกขอสิบนะครับกขอสิบอายุ หกสัปดาห์ นะครับ อายุหกสัปดาห์ประมาณเดือนครึ่งเนาะนะครับ เดือนครึ่ง กำลังงามครับพี่น้อง กำลังงาม พอใส่ปุ๋ยแล้วเด้ครับ พอใส่ปุ๋ยแล้วงามดีเนาะกขอสิบ อันนี้แม่เฒ่ากับ แฟนก็มานำเนาะนะครับ อันนี้พา แม่เฒ่ามา เบิ่งนานำเนาะครับโดนๆได้ออกมาเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะนะครับ ทางทางข้างเพิ่นก็ ฝั่งทางใต้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเนาะครับเลี้ยงงัวเลี้ยง อ่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นะครับ ทางเทิงนี่ที่เป็นนาคาเนาะที่ที่คลิปก่อนที่ผมพาออกมาเบิ่งนะครับที่หนุ่มออฟฟิศพามาเบิ่ง นะครับอันนี้ก็คือ นาคาตรงนี้ก็คือ มันเกิดปนกันครับก็เลยพ่อเฒ่าก็เลยตัดสินใจ นะครับไถปั่นนะครับปั่นแล้วก็หว่านใหม่ครับ นาคาตัวนี้อายุ สองสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์ที่จริงเขาก็ อ่าสูงแหน่อยู่ดอกแต่ว่า มื้อนี้พ่อเฒ่า สูบน้ำใส่เนาะครับพี่น้อง สูบน้ำขึ้นมาแต่เทิงไร่เทิงพู้นนะครับ สูบขึ้นมาเทิงห้วยแล้วก็ลงมาไร่เทิง อ่าน้ำก็เลย ตอนนี้น้ำกำลังท่วม ท่วมข้าวน้อยเราอยู่เนาะนะครับแต่ว่าก็ อ่าแป๊บเดียวมันก็บกครับเพราะว่านี่เราก็เปล่งลงมาเนาะพี่น้อง เปล่งลงมาใส่กอขอสิบเรานำนี่ครับงามๆเลย นะครับ ก็ไหลหล่นลงมาจากพุ่นครับพี่น้อง นะครับไหลหล่นลงมาจากไร่เทิง อ่าไร่เทิงก็ลงมาไร่กลางลงมาไร่คุมเนาะนะครับ ไร่คุมที่เป็นกอขอสิบนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งเนาะนะครับ อันนี้นาคาก็ กำลังสิงามครับ กำลังสิงามแต่เราก็ต้องสูบน้ำใส่เนาะเพราะว่ามันนั่น หน้านี้มันก็เป็น อ่าเป็นหน้าที่จริงมันก็เป็นหน้าหนาวเนาะพี่น้องเป็นหน้าหนาวนะครับเป็นหน้าหนาวก็สิ ข้ามไปหาหน้าแล้งนะครับก็ น้ำก็สิบกไวเนาะนะครับ อันนี้ก็ มีน้ำแหน่จักหน่อยนะครับไร่เทิงกำลังไหลลงมาครับพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งครับ กำลังไหลลงมา อืม ปีนี้ก็ ข้างฝั่งทางนาหนุ่มออฟฟิศนี่ นะครับ คนก็เฮ็ดบ่บ่ค่อยหลายปานใด นะครับ แต่ว่าฝั่งทาง ทางพู้นครับ ฝั่งตรงข้ามห้วยเนาะพี่น้อง ฝั่งพู้นนะครับ ที่ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเครื่องสูบน้ำของหนุ่มออฟฟิศ ทางนั้นเพิ่นเฮ็ดหลายครับ เพิ่นเฮ็ดหลาย แล้วก็ เอ่อ เว้าง่ายง่ายก็คือญาดน้ำกันเนาะพี่น้อง ญาดน้ำกันก็ ปีนี้น้ำบกเร็วครับ น้ำบกเร็ว แต่ว่าเราก็ อ่า มี มีแผน มีแผนสองอยู่นะครับ ก็คือ เรามีบ่อบาดาลเนาะพี่น้อง ก็คือถ้าน้ำห้วย บ่เพียงพอแม่นบ่พี่น้อง น้ำห้วยบ่เพียงพอเราก็ต้องใช้ บาดาลนำนะครับ ใช้บาดาลช่วย นะครับ ใช้บาดาลช่วยเพื่อที่จะ เติมน้ำ อ่า ช่วยในห้วยเนาะพี่น้อง นี่ครับกขสิบงามๆพี่น้อง อายุหกสัปดาห์ เดือนครึ่งครับ เดือนครึ่งพี่น้อง งามๆ เดี๋ยวรอ นาคาขึ้นอีกจักหน่อยก่อนเนาะนะครับ อ่า บ่แน่อาทิตย์หน้าอาทิตย์ฮื้อไปก็ หนุ่มออฟฟิศอาจจะ มา หว่านปุ๋ยนะครับ มาหว่านปุ๋ย นะครับ ตอนนี้เราก็ รอนาคาก่อน หรือคันมันคันมันบ่ทันกันอีหลีเนาะครับพี่น้องก็ อาจสิหว่านกขสิบก่อน นะครับ พื้นที่ข้างเคียงกันเพิ่นก็ ปั่นแล้วนะครับ บ่รู้ว่าว่าบ่น่าจะบ่ทันหว่าน น่าจะบ่ทันหว่านเนาะพี่น้อง อือ ฝั่งทางนี้เราก็ เขียวๆเนาะนะครับพี่น้อง อืม นี่ พามาเบิ่งนาคาเทิงๆครับ กขสิบนี่งามครับ งามแล้ว ผ่านแล้วนะครับ ผ่านเกิดดีอยู่นะครับ เกิดดี ถือว่าไปทางที่พู้นล่ะครับ อืม เผื่อไว้เนาะ นาปรังเพิ่นก็สิเฮ็ด ถี่แหน่จักหน่อยนะครับ บ่คือนาปีเนาะนะครับ เราก็มาเบิ่ง พี่ครับพี่น้อง อันนี้คือนาคา ข้าวนาคา ข้าวปัง นะครับ แต่ว่าข้าวนาคานี่เบิ่งสีอยากห่างจักหน่อยเด้อพี่น้อง เบิ่งจากการเกิดเนาะ แต่ว่าถ้า ปุ๋ยถึง ผมว่าจอดกันมับแล้วครับ อีกจักสัปดาห์สองสัปดาห์เรามาเบิ่ง ว่าสิเป็นจั่งใดต่อ อันนี้ก็ถือว่าเกิดดีอยู่ เกิดดีแต่ว่า บ่รู้ว่าข้าวเรามันห่างบ่นะครับ คือตอนตอนหว่านหว่านห่างบ่นะครับ เพราะว่าบางบางจุดก็สิอยาก เบิ่งอยากห่างจักหน่อย เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม้องสูบน้ำครับพี่น้อง พาไปเบิ่งหม้องสูบน้ำ นี่ไร่ ไร่กลางเนาะพี่น้อง ไร่กลางเป็นนาคาเนาะครับ นี่ไฮ่เทิงนะครับ ที่เราเป็นไฮ่แรกที่สูบน้ำลงมาใส่เนาะนะครับพี่น้อง น้ำก็ลงมานี่แหละครับ ตามขอบๆนี่ก็อยากห่างๆแหน่จักหน่อยเนาะ จากที่เราเบิ่ง ห่างๆแหน่จักหน่อย แต่ว่าคือแม่นน้ำท่วมบ่พี่น้อง <laughs> น้ำมันท่วมมันเลยมันเลยเบิ่งเบิ่งบ่ออกเนาะ นะครับ เพราะว่าเราก็ต้อง สูบน้ำให้หลายไว้ก่อนครับ เพราะว่าน้ำคือดินดินแถวนี้มันเป็นดิน แบบนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศพามาเบิ่งนี่ครับ เป็นดินแบบนี้ครับ นี่ เป็นดินแบบนี้ครับ คือ ดินมันจะแห้งเร็วครับ ดินแห้งเร็ว แห้งเร็วแล้วก็ อ่าแตก แห้งแล้วแตก นะครับ ก็คือคันดินมันเซาเปียกปุ๊บมันแห้งปุ๊บนี่มันสิแตก แตกแล้วน้ำมันก็สิซึมลงเร็วนะครับน้ำซึมเร็วแล้วก็ อ่ามันก็ไหลไปของเพิ่นนำนี่ <laughs> นะครับไหลไปของเพิ่นนำเพราะว่า มันเป็นดินแบบว่า ดินขี้มอดติเนาะเพิ่นผมก็จำบ่ได้เนาะครับประมาณว่าจั่งซี้ล่ะ นะครับอืม นี่ครับ หม้องนี้ก็คือหม้องที่น้ำลงมาเนาะครับพี่น้อง อ่าหนุ่มออฟฟิศพาเบิ่ง นี่ครับ หม้องที่น้ำลงมา อืม เครื่องสูบน้ำเราอยู่ฝั่งพู้นครับพี่น้อง นี่นะครับ สูบลงมานี่แหละครับ นี่ สูบลงมานี่แล้วก็ไหลลงไปไร่นาเราเนาะครับพี่น้องเนาะ ลงไปไร่กลางลงไปไร่คุมไปหา พู้นล่ะครับ ไร่สุดท้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาเบิ่งน้ำทางนี้เนาะ ครับ น้ำห้วยอ่านี่ครับ น้ำห้วยก็เหลืออยู่ แต่ว่าก็บกบกลงหลายครับบกลงเร็วกว่าที่ กว่าที่คิดนะครับบกลงเร็วคักนะครับ บกเร็วคักอยู่นะครับ นี่แหละพี่น้อง เราก็สูบจากนี้ขึ้นมานะครับ ลงท่อนี่ครับพี่น้องไหลลอดลงมาพี่เลยครับ นี่ครับไหลลอดลงมาพี่เลย นะครับ ไหลลอดลงมา ก็ ฟังทาง อย่างหน้าเฮาก็สิมีบาดาลอยู่ครับ บาดาลอยู่หม้องนี้ครับพี่น้องอ่าตรงนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศ อาจจะใช้ น้ำบาดาลถ้าน้ำห้วยมัน มันมันบ่บ่บ่พอเนาะนะครับมันบ่พอ นะครับก็คืออาจจะต้องใช้ น้ำบาดาลซอยนะครับแต่ว่า ก็ต้องเบิ่งว่าแต่ว่าน้ำซีเนี่ยมีอยู่ครับแต่ว่า ก็คือเพิ่นต้องใช้เครื่องเครื่องใหญ่นะครับเครื่องสูบน้ำใหญ่ สูบเข้ามานะครับสูบกลับเข้ามาในห้วยก็บ่รู้ว่า ทาง ผู้นำทาง อ่าผู้บริหารท้องถิ่นนี่เพิ่นจะเพิ่นจะ มีโครงการช่วยเหลือบ่เนาะนะครับแต่ซุปีก็ พี่น้องชาวนาเฮาก็พากัน ขอเครื่องมาแล้วครับแต่ว่าพากันออกค่าน้ำมันซอยเนาะนะครับออกค่าน้ำมันซอยกัน นะครับเพื่อที่จะสูบ นะครับ ก็ พอมันให้ได้เฮ็ดนาปรังต่อเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะนะครับขอบคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งผู้เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวทุกยอดแชร์ทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้หนุ่มออฟฟิศ นะครับเสมอมาขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยรวยสุขุสุขคนเนาะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ